เจ้ากล่องขาวๆเล็กๆนี่แหละครับที่จะช่วยป้องกันขโมยโจรให้พ้นจากบ้านคุณได้ เพราะมันคือ entry alarm หรือสัญญาณการขโมยที่เอาไว้ติดกับประตูหรือหน้าต่างพอเราเปิดสวิตช์เมื่อมีคนเปิดประตูปั๊บสัญญาณก็จะดังปุ๊บเลยทีเดียวเลยครับ
เบล
สงสัยพี่พีเคชัวร์
เบ ล
เขาไม่ยอมแพ้จริงๆ
โอ้เบ ล เบล
ฮัลโหล
เบลครับ
โอ้
ปลอดปลอดภัยอยู่หรือเปล่า
ย ก็เนี่ยก็รู้ว่า
ประตูเสียเหรอมันติดอะไรวะ
ไม่ใช่ก็เนี่ยหนูใช้ door stopper เนี่ยแหละพี่ ก็เอาไว้กันคนอย่างพี่เนี่ยดูดิโอ้
นี่ แสดงว่า door stopper ของเธอไม่ได้เรื่องนะแขนพี่เข้ามาได้แขนนึงแล้วหัว
ยน่ากลัวน่ากลัว แล้วพี่มีอะไรมานำเหนอหนูอีกเหรอคะ
แหมคุยกับผิดคน
ไหนอันนี้ไม่ได้เรื่องเนี่ย
นี
โอ้
door stopper siren
แล้วมันเป็นยังไงล่ะคะ
เอาอย่างนี้เธอไปทำหลังเธอไปเดี๋ยวพี่ติดตั้งให้
อ่ะแน่ใจนะ
เออไปเถอะ
เออเออโอเคโอเคเข้ามาติดตั้งแล้วเดี๋ยวหนูไปทำธุระหนูแล้วนะ
อ่าอ่าไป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 
อ่าโอเคโอเค
ถ้าเกิดใช้ door stopper แบบรุ่นเก่าเนี่ยมันสามารถดันเข้ามาได้แต่เจ้าเนี่ยที่มันเจ๋งครับเจ้า door stopper siren ตัวนี้คือมันมาพร้อมกับ alarm siren นั่นเองลองคิดภาพดูนะครับคุณสอดเจ้านี่ไว้ที่ประตูของคุณนะฮะสมมติยามค่ำคืนเนี่ยเกิดมีใครบุกรุกขึ้นมาประตูก็จะดันเข้ามา mechanism มือแค่นี้ครับพอตรงคานประตู แตะเข้าไป ดังเลยครับอย่างเงี้ยไม่ตื่นให้มันรู้ไปและที่สำคัญอย่างเงี้ยผมมั่นใจเลยนะครับว่ามันทำให้ชีวิตคุณอะปลอดภัยมากยิ่งเพราะคุณรู้ว่าภัยกำลังจะใกล้ตัวเข้ามาแล้วนะฮะ เจ๋งไหมล่ะเบ เบล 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 อ่า เอาแล้วเบลไปไหนอะเอ้านอนอยู่นี่เอง อุ้ยคุณผู้ชม ยังไม่สามทุ่มเลยอะโอ้แม่แอร์เขาเสร็จน้อยๆของผมนี่ง่วงซะแล้ว เฮ้ยนี่อะไรอะ อืม โอ้โห in trend มากฉลองกับ เอ อี ซี ด้วยอะ น้องตัวนี้อ่าน The New English Dictionary กำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่โอ้ยเบลน่ารักมากเบล
พี่แก
นี่ท่องสื่องี้เหรอเนี่ย
ไม่ใช่หนังสือค่ะ
แล้วอะไรอ่ะ
เนี่ยพี่ลองเปิดดูสิ
อะไรจะเฮ้ย นี่มันตู้เซฟนี่
อืม
มีกุญมีกุญแจด้วย โหคุณผู้ชมครับ หนังสือนี่ภายนอกนะฮะแต่ว่าภายในเนี่ย คือตู้เซฟ ซึ่ง ถ้าวางไว้ถามจริงๆว่าถ้าคุณเป็นโจรเนี่ยคุณจะมองข้ามมันไหมผมเองก็มองข้าม ดูดิกระเป๋าตังค์และของมีค่าอยู่ในนี้ แม่ เราก็นึกว่าน้องสาวเราเนี่ยกำลังฝึกภาษาอังกฤษเพื่อ เอ อี ซี ว้าอ้าว แล้วถ้าหลับอย่างนี้ แล้ว Gadget of the Week คืออะไรอ่ะ
อืม
อ๋อเป็น door stopper เออเออนอนไป คุณผู้ชมครับ Gadget of the Week สำหรับคนที่ชอบเดินทางและต้องนอนโรงแรมเนี่ยใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งอ่ะขโมยมันอาจจะถีบล็อกเข้ามาก็ได้แต่เจ้าตัวเนี้ยผมว่ามัน work ที่สุดแล้วเสียบไว้โดนเมื่อไหร่ดังเมื่อนั้นนี่คือ Gadget น้องกำลังเหนื่อยเดี๋ยวนี้เป็นแอร์ และนั่นแหละครับก็คือ gadget ไม่กี่ชิ้นที่ผมมั่นใจนะครับว่าน่าจะทำให้ทริปต่อไปของคุณเนี่ยคุณรู้สึกว่าปลอดภัยจากภัยต่างๆมากยิ่งขึ้น อย่าลืมนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะได้ gadget ของเรานะครับ gadget of the Week ต่างๆเนี่ยที่เรามีมาตั้งแต่ต้นรายการแต่เริ่มการถ่ายทำรายการเพราะมันใกล้จะปลายปีแล้วนั่นก็หมายความว่า โอกาสที่คุณจะเป็นเจ้าของเจ้า gadget เหล่านั้นเนี่ยมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว สี่หกสี่สองห้าสองห้า พิมพ์ จี จี เว้นวรรคนะครับและบอกนะครับว่าสโลแกนของรายการของเราเนี่ยมันคืออะไรและขอให้คุณโชคดี คนเดียวเท่านั้นนะครับที่จะได้ gadget ทั้งหมดนี้ไปในปลายปีนี้นั่นเอง ฮ่าน่าเสียดายน้องเบลหลับไปซะแล้วแต่ไม่ต้องห่วงนะครับมันยังมีอีกหลากหลายโอกาสแล้วเจอกันใหม่คราวหน้ากับ Gotcha Gadget สวัสดีครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับ พี เค ครับ และนี่แหละครับคือ Gotcha Gadget รายการที่ทำให้คุณรู้ว่า Gadget ที่มันมีสามารถซื้อสามารถหามาใช้ได้เนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณติดตามรายการของเรามาตลอดจะรู้เลยนะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ และยิ่งช่วงปลายปีอย่างนี้นะเป็นช่วงแห่งการท่องเที่ยว หลายท่านเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วนะครับว่าจะไปที่นู่นไปต่างประเทศไปต่างจังหวัด ต้องไปพักที่โรงแรมอย่างงู้นอย่างนี้รีสอร์ทอย่างนั้น แต่มีอีกหลายคนนะครับที่รู้สึกว่าเวลาไปพักที่ที่เขาไม่คุ้นอาจจะเป็นโรงแรม อาจจะเป็นบ้านอาจจะเป็นอพาร์ตเมนต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอสถานที่ไม่คุ้นแล้วมันจะปลอดภัยหรือเปล่า ภัยมันอาจจะอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิด Gotcha Gadget ของเราวันนี้ก็เลยนำเสนอสิ่งประดิษฐ์ gadget ที่จะทำให้คุณปลอดภัยมากยิ่งขึ้น gadget ที่จะเตือนอันตรายใกล้ตัวคุณในที่ที่คุณไม่คุ้นเคยนั่นเองครับ นั่นน้องเบลป่ะ
โอ้ย โอ้ยพี่พี่พี่เดี๋ยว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 อ้า
โอ๊ย
โอ้ย
พี่พีเค
หนูก็นึกว่าใครหนูนึกว่าโรคจิตที่ไหนอะ
แล้ว
ตกใจหมดเลยอะ
แล้วไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมเป็นเป็นแอร์แล้วเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ใช่ก็งานเสริมอะไรอย่างงี้ก็จ็อบเสริมก็เกิร์ลกรุ๊ปด้วยอะไรอย่างงี้สวยปะล่ะ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
อันนี้อะคะก็เนี่ยเป็นเครื่องป้องกันตัวของเบลเพราะว่าเนี่ยเบลต้องเดินทางไปต่างประเทศคนเดียวบ่อยๆก็อันตรายไง
คุณผู้ชมครับ
เออใช่
เจ้านี่แหละครับคือ Twin Siren Alarm นะฮะความดังของมันเนี่ยมันดังขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล ลองคิดนะครับว่าบทสนทนาของผมกับเบลเนี่ยอยู่แค่ หกสิบ เดซิเบล ถ้าปั้นจากนี้ทำงานกำลังตอกทุบตึกอยู่เนี่ย แปดสิบ เดซิเบล ฟ้าผ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ้าตัวนี้สามารถกระจายความดังทำให้คนรอบข้างรู้ตัวว่าคุณกำลังตกอยู่ในอันตรายได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล เป็นหนึ่งจะบอกว่าเป็นหนึ่ง gadget ที่น่าจะติดไว้สำหรับผู้หญิงทุกคนเลยนะครับ เราจะไปไหนเนี่ย
ก็เดี๋ยวจะไปโรงแรมค่ะพี่เดี๋ยวจะไปเช็คอินแล้ว
เหรอ
ใช่
รูปกรณ์อะ
นี่ไงมีอันเดียวปลอดภัยแน่นอน
จริงเหรอ
หายห่วงเสียงดังจะตายแค่นี้โจรก็วิ่งหนีเตลิดไปนู่นแหละ
<laughs> แสดงว่าเธอไม่เคยดู
อืม
YouTube ดูนี่
ไหน
นี่
เฮ้ยน่ากลัว
เห็นไหม
หุยอย่างนี้หนูอยู่คนเดียวหนูก็ไม่ปลอดภัยดิพี่
ก็ใช่สิ
เออ
เอาอย่างนี้เบลไปเช็คอินนะ แล้วเดี๋ยวพี่จะตามไปเพราะมีพี่มี gadget ที่มันน่าจะช่วยดูแลความปลอดภัยหนูได้
จริงเหรอคะโอ้ยพี่ขอบคุณมากเลยค่ะดีใจดีใจดีใจ
เออ ฝากไปเช็คอินแล้ว เดี๋ยว เอสเอ็มเอส มาบอกด้วยว่าอยู่ห้องเบอร์อะไร
ได้โอเค
อ่ะดีมากครับ
ขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ป่าไปเดี๋ยวเจอกัน ผมมี gadget ที่จะทำให้เธอปลอดภัย คิดเยอะนะเราอ่ะ <laughs>
สงสัยพี่พีเคมาแน่เลย แน
นั่นแน่เป็นไง
่ พี่อะทำหนูผวาเอาคลิปอะไรมาให้หนูดูก็ไม่รู้ว่า
อันนั้นมันเรื่องจริงมันเกิดได้จริงมันทำได้จริงป้องกันอันตรายเป็นความรู้ไว้เอาอย่างนี้พี่เอาเจ้าตัวกันขโมยมาให้หนูอีกอย่างหนึ่ง
กลัวเลยอะ อืม แล้วไง จริงเหรอ
เออ
มีใครมาด้วยเปล่า
มาดิ ไม่มีมาดูดิ
แน่ใจนะ
มาดูดิ
อุ้ยอะไรอะ
เจ้าเนี่ย มันคือแผ่นกันขโมย
พี่แต่เสียงมันอะไม่กันนะมันดูต้อนรับเชื้อเชิญเหลือเกินนะแบบซาลาเปาเพิ่มไหมคะขนมจีบไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
คือเจ้าแผ่นกันขโมยนี่นะครับมันจะมีสองเสียงด้วยกันนะเสียงแรกอาจจะคุ้นเคยที่แบบว่าตามร้านสะดวกซื้อเฮ้ยซื้อไส้กรอกไหมอะไรประมาณนี้แต่เอาไว้ต้อนรับแขกในช่วงยามกลางวันแต่กลางคืนเนี่ยปรับโหมดเป็น
อ่า
alarm สมมุติถ้าเกิดว่าแตะไปปุ๊บ
อืมไหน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  อ้าย
เห็นไหมมันดังขนาดนั้นซึ่งใครที่เป็นขโมยก็ต้องกลัวก็ต้องเตลิดไป
อ๋อ
อ่ะเอาไว้ใช้เนี่ย
อ่ะ
เออ
เอาไว้กันพี่คนแรกเลยได้ใช่ป่ะ
พี่เนี่ย เอางี้เอาไปเดี๋ยวพี่ไปใส่ให้ในห้องไปเข้าไปไปนะเออเออ
อ่ะอ่ะอ่ะโอเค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 
ไปเข้าไปเดี๋ยวพี่ใส่ให้ในห้อง
โอเคโอเค โอเคค่ะอืม
ไปไปเธอไปอาบน้ำทำอะไรก่อน คุณผู้ชมครับผู้หญิงนี่แต่งตัวกันช้าเหมือนกันทุกคนเลยจริงๆเลยนะเอางี้ระหว่างรอน้องเบลเนี่ยผมมี gadget อีกอย่างหนึ่งซึ่งเหมาะมากสำหรับหนุ่มสาวนะครับที่จะเดินทางแล้วไปพักที่โรงแรมไหนก็แล้วแต่แล้วคุณไม่มั่นใจว่าที่นั่นน่ะเจ้ากลอนประตูหรือว่าเจ้าสายยูเนี่ยมันจะปลอดภัยมากหรือเปล่าเจ้าตัวนี้แหละครับ Home Safe ทรี in วัน มันเป็นทั้ง doorbell ก็คือกระดิ่งเป็นสัญญาณ alarm แล้วก็ยังเป็นรีโมทสำหรับ Panic Alarm อีกด้วยสมมุติว่า มีคนพยายามจะบิดลูกบิดประตูคุณไขเข้ามาตอนที่คุณหลับอยู่แบบนี้ มันก็จะดัง และที่สำคัญนะครับคุณสามารถที่จะ control มันได้จากรีโมทนี้ด้วยและรีโมทเนี้ยดีอย่างคือมี Panic Button ด้วยนะครับคือถ้าเกิดคุณรู้ว่ามีอันตรายเข้ามาใกล้ตัวแล้วสามารถกดปุ่มนี้ ก็อาจจะช่วย save ชีวิตของคุณได้ด้วยนั่นเองเบล เสร็จยังอ่ะอุ้ยรอนานแล้วเนี่ย
ยังเลยก็รอพี่พีเคออกจากห้องหนูเนี่ยหนูรอพี่ออกไปก่อนหนูถึงจะออกไป
อ๋อ อ๋อนี่รอพี่เหรอ
อืม
เอางี้ พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากับ gadget ที่อาจจะช่วยชีวิตคุณได้กันต่อกับ Gotcha Gadget ครับมั่นใจเหรอ
มั่นใจ ออกไปได้แล้วหนูจะออกไปแล้วเนี่ยหนาวแล้วหนาวแล้วผ้าจะหลุดแล้วเร็วๆ
อ่าโอเคโอเค
What's the Gadget ในวันนี้เรามาลองดูกันนะครับว่ากล่องขาวๆเล็กๆเนี่ยมันจะปกป้องบ้านคุณได้ยังไง ติดตามได้ในช่วงหน้ากับ Gotcha Gadget ครับ